เอาละวันนี้พี่เอกจะมาทำบ้านเจ็ดสี
บ้านเจ็ดสี
ถูกต้องบ้านเจ็ดสี
บ้านสายรุ้งอะเหรอ
ใช่แล้วบ้านสายรุ้ง เพราะว่ามีน้องๆหลายคนนะขอเข้ามาด้วยแล้วมีน้องคนหนึ่งที่เขาไม่สบายขอเข้ามาพี่เอกก็เลยอยากจะทำให้เขารัดมาเป็นกรณีพิเศษต้องขอโทษทุกคนด้วยนะจ๊ะ
โอ้ ไม่สบายงั้นก็ขอให้หายเร็วๆนะคะอ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าพี่เอกสร้างบ้านใช่ไหมเดี๋ยวพี่ฝนจะทำสวนเองก็แล้วกัน
ใช่ ใช่ ใช่แล้ว ว่าแต่ว่าสีแรกของสีรุ้งมันเริ่มจากสีอะไรอะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้งั้นพี่เอาสีขาวมาก่อนแล้วกันนะนึกไม่ออกเอาสีขาวมาก่อนสีขาวเป็นฐานแล้วกันนะ
เอาเลยเอาเลยสร้างกล่องบ้านมาก่อนเดี๋ยวพี่ฝนจะได้ดูสถานที่ว่าพี่เอกจะทำอะไรตรงไหน
อ๋อนี่เดี๋ยวต้องไล่สีมาก่อนต้องดาบสีขึ้นมาก่อนสีม่วงฮะ ม่วงเข้มก่อนเอาม่วงเข้มนะชมพู แดงฮะพี่ฝน
ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง จำได้ไหม
จำไม่ได้ <laughs> น้ำเงิน
ม่วงก่อน
นะ
ม่วง ครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
ม่วงครามน้ำเงิน
ใช่
นะแล้วก็เขียวอย่างเงี้ยเขียวเอาเขียว
ใช่แล้วก็เหลืองแล้วก็แสดแล้วก็แดง
เหลืองแล้วก็ แสดแดง
ใช่ใช่ใช่
แสดแดงโอเคมันเกิน7สีเนี่ย <laughs> เอาช่างมันเราก็ค่อยๆสร้างมานะทุกคนนะ เอาสีม่วงไว้ข้างบนหนอหรือไว้ข้างล่างเนี่ย เอาสีม่วงไว้ข้างบนแล้วกันนะ เอาขนาดเท่าไหร่เดียวพี่ฝน
ก็ให้วางเตียงนอนได้มีที่นั่งกินข้าวอะไรเงี้ย
หรอ
เดี๋ยวพี่ฝนหาเจ้ากระดูกก่อนหาไม่เจอนะกระดูกอยู่ตรงไหนอ่ะที่เอาไว้สำหรับปลูกต้นไม้อ่ะ
อยู่ตรงของทั่วไปอะนะ
ของทั่วไปนะ
ทำไงให้มันสว่างเดียเดี๋ยวค่อยไปใส่ไฟข้างในแล้วกัน
ทำรั้ว
ทำรั้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ทำอะไรรั้วเฮ้ยโอ้โหมากันเต็มเลยอ่ะพี่ฝน
อะไรมา
โอ้
ฝนตก
ฝนตกด้วยฝนตกทั้งข้างในทั้งข้างนอกเลยในเกมก็ตกนอกบ้านก็ตก ช่วงนี้อากาศร้อนนะทุกคนนะ แล้วก็ฝนตกเป็นทุกบางที่ด้วยนะบางที่โอ้
โอ้ฟ้าผ่า
โอ้ โอ้โอ้ดีนะผ่าในเกมข้างนอกยังไม่ผ่าจริง <laughs> เอาละต้องรีบละปึ๊บนี่เขียว
โอ้ยสเกลตันเข้าไปเฉยเลย
เข้าไปไหนอ่ะ
ออกไปเลย
เอ้ยเข้ามาแล้วเหรอ
เข้าไปแล้วเดี๋ยวพี่ฝนกำลังจะปิดอยู่
นี่เขียวเขียวโอ้โอ้โอ้ว้อบแวบวอบแวบ
โอ ฟ้าฟ้า
เดี๋ยวพี่เอกว่ามันแสบตาอยู่นะ
แน่ เข้าไปอีกแล้ว
โอ้
โอ้
โอ้ตกลงนี่ของจริงหรือของปลอมเนี่ย <laughs> โอ้
โอ้
เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนอย่างน้อยในเกมก็ยังดี เอาละช่วงนี้ฝนตกเยอะนะบ้านใครน้ำท่วมกันบ้างเนี่ย บ้านพี่เอกยังไม่ท่วมนะแค่เกือบๆแค่นั้นเองนะระบายทันอยู่ไม่ต้องรอระบาย
เรียบร้อยแล้วได้รั้วแล้ว
ได้รั้วเหรอนี่พี่ฝนดูแล้วเป็นไงบ้างอะข้างนอกอะ
ก็ดูดีนะใช้ได้
แล้วเดี๋ยวพี่เอกก็จะเอาแบบเอาไฟใส่ตามจุดนะ มันก็โอเคแล้วนะมองเห็นปะเนี่ยเฮ้ย ตกใจหมด นี่ขึ้นมาทำไมเนี่ย ลงไปจะต่อ บอกว่าลง คนจะสร้างบ้านนี่ เอานะตอนนี้ก็ได้สีม่วงแล้วพี่เอกจะใช้ ใช้นี้แล้วกัน เดี๋ยวอยู่ไหนนี่ใช้ glowstone นะพี่ฝนพี่เอกจะใช้ glowstone เพราะว่า
ได้เลยได้ทุกอย่าง
glowstone เนี่ยมันจะสว่างมากๆนะแล้วเราก็จะสามารถ ทำชั้นบนได้โดยที่ไม่มีแมลงมารบกวนนี่ขึ้นมาทำไม เขาจะขึ้นมาทำไมกันเต็มไปหมดเลย ฮึบ สว่างอ่ะนะเนี่ย
นี่ไงเจอแล้ว
เอาแล้วนะ
นี่
อันนี้พอสว่างพวกเขาก็จะไม่ค่อยเข้ามายุ่งกับเราอะนะ
นี่เลย ปึ๊บ มีทุ่งหญ้าดอกไม้ เดี๋ยวทำทางเข้าบ้านให้
เนี่ยพี่เอกจะเข้าทางนี้นะนี่ประตูบ้านใช่ไหม
ใช่ประตูบ้านแล้วเดี๋ยวทำทางเข้าบ้านมันต้องมีที่ขุดใช่ป่ะ
มั
ที่ขุดอ่ะ
นเป็นไอ้นี่มันเป็นจอบอะนี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวหาก่อน
ป้ายบ้าน
ป้ายเดี๋ยวมีป้าย
<laughs> ป้ายทำบ้านเหรอเอาละนี่
ใช่ใช่ หาอุปกรณ์ก็ไม่ค่อยเจอทุกคนใจเย็นหน่อยนะ
นี่คือประตูทางเข้านะทุกคน นี่เป็นประตูทางเข้า
เจอแล้วเจอจอบแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกจะทำทรงนะแล้วเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้ว่ามันคุ้นๆนะ โอเคเหมือน creeper ยังพี่ฝน
ฮะ
เหมือนยัง
ก็พอได้นะ
หืม
creeper สายรุ้งเหรอ
ใช่ <laughs> ในนี้เดี๋ยวเราจะมีเพื่อนเราอยู่ด้วยนะบรรจุไปด้วย creeper ข้างในอย่างอื่นเราไม่เอาเฮ้ยประตูอยู่ไหนเนี่ย พื้นเราจะเอาเป็นพื้นอะไรเดีย
เป็นพื้นธรรมดาเป็นพื้นธรรมดาแบบสีขาวธรรมดา
งั้นพี่เอกเอาเป็นสีขาวดีกว่ามันจะได้ตัดกันเนาะ
เพราะว่า ใช่ข้างบนมันเป็นอันนี้แล้ว มันเป็นสายรุ้งแล้วพื้นข้างล่างก็ต้องแบบธรรมดา
มันจะได้ตัดกัน
ใช่
เอาละรอสักครู่ทุกคนบ้านจะเสร็จแล้วนะแป๊บเดียว เอาเดี๋ยวเราก็ใส่อุปกรณ์ในบ้านเข้าไปบ้านก็จะสมบูรณ์สวยงามเนี่ยอะไรเนี่ยหยิบอะไรมา
สวยมากโอ้ยฝนตก
เอาสีชมพูนะแบบนี้นะแปะเข้าไป
ใช่ใช่
เฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่
สวยไหม
เข้ามาแล้วแบบสวยเลยอ่ะ เท่เลยข้างในก็ยังสว่างนะพี่ฝนนะ
ใช่จะให้ดูต้นไม้พิเศษ
เอาอะไรมาใส่ต่อดีนะ นายออกไปได้ไหมอ่ะ ถ้านายไม่ออกเราจะจัดการนายเดี๋ยวนี้
มาเร็วเข้าพี่เอกข้างนอกพี่ฝนจัดการเรียบร้อยแล้ว
เขาเกะกะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนขอพี่เอกตี Enderman เล่นก่อนนะ ไม่ตุยด้วยอ่ะทำไง เกะกะชะมัดนี่เอาของแรงมาใช้ดีกว่า นี่ นี่จบกันไว้ แล้วพี่เอกก็จะเอาโต๊ะไม้วางตรงนี้นี่วางตรงนี้ อ๋อนะ อันนี้เถิบมานี่ดีกว่า1 2 3วางตรงนี้
ทำโต๊ะกินข้าวหน้าบ้านได้ไหมเนี่ย
มีอุปกรณ์อย่างอื่นอีกไหม ก็ทำได้อยู่นะพี่ฝนทำเลย
ทำไม่เป็นอ่ะ
เถอะ
ทำไม่เป็นอ่ะ
ไปต่อไม่เป็นเลย เอานะ
โต๊ะกินข้าวเหรอ
เอากล่องวางตรงนี้นี่กล่องวางตรงนี้นี่ปึ๊บปึ๊บนี่มีกล่องวางของเดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวค่อยทำขึ้นไปแล้วกัน ตรงนี้เราจะวางอะไรดีนะ
นี่ดีกว่า
มันมีโต๊ะเรื่อยๆอยู่พี่ยังหาไม่เจอเดี๋ยวก่อน วางไว้อย่างนี้ได้ละ smith table นี่ก็เป็นโซนแบบหลอมนะเตาเฮ้ยตกใจหมดนึกว่าพี่ฝน
ไรเหรอ
เกะกะ นี่ไงเขามาหลบฝนนี่โครงกระดูกเกะกะมากนายโครงกระดูก แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนแบบอุปกรณ์ไม้ๆนี่พี่จะเอาไว้ทางนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุปกรณ์ไม้ๆนี่ต้องเอาอันนี้มาลงนี่อันนี้สำคัญมาก เอาละ ชุด
พี่ฝนทำบ่อปลาด้วย
ดีมากเลย เอาละนะแล้วก็อันนี้เอาวางตรงนี้ เอาวางตรงไหนได้อะตรงนี้แล้วกัน นี่ทำหนังสือตรงนี้แล้วก็พี่เอกก็จะเอา พรมสีน้ำตาลมาใส่ มีบ่อปลาข้างนอกด้วยเหรอ
บ่อปลา
เฮ้ย
ทำไมน้ำมันเอ่อล้นขึ้นมา
น้ำมันพี่ฝนเทน้ำผิดหรือเปล่า
เทน้ำผิดเหรอ
ใช่พี่ฝนน่าจะเทน้ำผิดมากกว่า
แล้วทำไงดีอ่ะ
ก็เทใหม่
เทใหม่เอามันไหลเต็มเลยอะทีเนี้ย
ใช่แล้ว โอ้ไหลเต็มเลยเหรอ
น้ำล้นน่ะ
น้ำล้นเนี่ยนะ
ทำไงอ่ะ
น้ำล้นก็ดูดน้ำออกเอาถังเปล่าใส่แล้วก็ดูดน้ำออก
ถังเปล่าเหรอ
เอาละนี่อุปกรณ์หมวกทองเสื้อเกราะทอง นี่ รองเท้าทอง สวยงาม
ปลาจะตุยแล้วอ่ะ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรไม่รู้
เฮ้ยทำไมมันออกมาอยู่ <laughs> บอกให้ทำสวยๆเดี๋ยวก่อน
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เคลียร์ weather ไปก่อนให้มันโล่งๆก่อน
ทำไงปลาจะตุยเลย
ยังไงเนี่ยพี่ฝน
แล้วตักน้ำไงอ่ะ
เดี๋ยว ไม่ต้องตักแล้วเดี๋ยวพี่เอกอุดน้ำไปเลยแล้วกันนะ
อุดได้เหรอ
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อมันอุดอย่างนี้แล้วปลาไปไหนปลาทำไงอ่ะ
<laughs> กระโดดกันดองแดงดองแดงดองแดง
ปลา
เอาน้ำอ่ะน้ำตักใช้ถังตักน้ำได้เลย
ตักปลาจะตุยแล้วเร็ว โอ้ย
โอเคก็น่าจะสวยพอดูแล้วนะเดี๋ยวพี่เอกทำเตียงก่อน มาทางนี้ขึ้นทางนี้นะ เอาเตียงไว้ตรงไหนดีพี่ฝน
เฮ้ยเอาอีกแล้วเดี๋ยว
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
ทำผิดเหรอ
มันก็ไม่เชิงผิดหรอกเดี๋ยวพี่เอกทำเตียงขึ้นชั้นบนนะ เตียงเราก็พื้นเราไม่เอาไม้แล้วกัน เนื่องจากเราเริ่มมีตังค์แล้วในโหมดนี้เรามีตังค์นะ เราก็จะเอาเตียงขึ้นชั้นบนนะ นี่ข้างบนจะเป็นหนังสือ นี่โซนหนังสืออยู่ตรงนี้
มันจะทำบ่อเลี้ยงปลาเฉยๆ
มา บ่อเลี้ยงปลาเฉยๆ
ลงไปแล้วโอ้ได้แล้วนึกว่าจะตุย
นี่ อันนี้จะเป็นชั้นวางหนังสือพี่ฝน เพกเอาชั้นวางหนังสือขึ้นชั้น2แบบนี้ โอเคแล้วเราก็จะมา หยิบหนังสือจากตรงนี้ได้นะชั้น2ขึ้นมาแบบนี้นะพี่ฝนนะ
เอาเลย
เอาละ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยไม่ได้แฮะ อันนี้ต้องเอาออกเพราะมันจะไปบังรูปภาพสุดสวยงามของเรา งั้นเราก็จะวางแบบนี้นี่วางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะทำเป็นเตียงนอนแยกกัน2ฝั่ง โอเคป่ะ
ได้
เอาละ นี่ก็จะมีเตียงนอนขึ้นไปเดี๋ยวทำเป็นที่นอนขึ้นไปอย่างนี้ เราขึ้นไปนอนเดี๋ยวเพียงเอาเตียงก่อนเตียงจ๋า เตียงอยู่ไหน เตียง หายากแท้ เอาเตียงสีอะไร
เตียงสีชมพู
สีชมพูด้วยเหรอ จะหาเจอ <laughs> เตียงสีชมพู เตียงสีชมพูอ่อนเนี่ยนะ เตียงสีชมพูให้พี่ฝนนอนเตียงสีชมพู หันหัวแบงไหนเดีย
ได้ยังเนี่ย
ได้แล้วเตียงสีชมพู เดี๋ยวเราขึ้นจากทางนี้ขึ้นมา ของพี่เอกเอาเตียงสีเขียวแล้วกัน จะได้ไม่เหมือนกันนะ เตียงสีเขียวมีไหมเอ่ย เตียงสีเขียวนี่เขียวสะท้อนแสงเลย แล้วก็นอนทางนี้หันหัวไปทางนี้ หันหัวไปทางนี้ถูกป่ะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ได้ ต้องตรงนี้ ต้องหันไปทางนี้ เดี๋ยวพอเราขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บข้างบนเป็นเตียงชัดเจนเลยสวยงาม เดี๋ยว ทำชั้นเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะ
เรียบร้อยแล้ว
โอเค ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่ฝนนะ เดี๋ยวพี่เอกทำชั้นตรงนี้เขียวๆฝั่งพี่เอก แล้วก็สีชมพูเอาไว้ฝั่งพี่ฝนนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวนอนของเรานะ อันนี้ของพี่ฝนอันนี้ นี่ เอ้ย ทำไมอ่ะ ส่ง
ของพี่ฝนที่ไหนของเพื่อนไม่ใช่หรอ
แต่เราจะมานอนบ้านหลังนี้ด้วยไง เตียงสีชมพูใช่ไหม เดี๋ยวพี่เอกเอาเตียงสีชมพูลงให้นะพี่ฝนนะ เอาละ อึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวเวลาจะนอนเราต้องขึ้นบันไดมาไหม เดี๋ยวพี่เอกทำบันไดให้ก่อน แล้วก็จะเสร็จแล้วนะ ข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
เรียบร้อยแล้วออกมาดูดิ
ได้ เดี๋ยวพี่เอกออกไปดูว่าจะสวยงอมขนาดไหนนะ
สวยงาม
สวย เดี๋ยวหาบันไดไม่เจออ่ะ บันไดอยู่ไหน เอาบันไดแปะก่อนแป๊บนึง บันไดอยู่ไหนเนี่ย บันไดจ๋า พี่ฝนเห็นบันไดไหมพี่เอกไม่มีบันได
ไม่
เฮ้ย บันไดหายอ่ะทุกคน อ๋ออยู่นี่ โอ้ ตกใจหมดเลย ฮึบ มาละ 1 2 3 4 ขึ้นไม่ได้ละ 1 2 3 แล้วก็ 4 เหมือนกัน โอเค เวลามานอนเราก็ขึ้นบันไดนี่นะ ปื๊ด ทุกคน ขึ้นมาปื๊ด เรียบร้อย แล้วก็มานอนตรงนี้เลย เรียบร้อย เฮ้ย ออกไม่ได้ พี่ฝนนอนเหรอ
พี่ฝนยังไม่ได้นอนเลย
เดี๋ยวพี่เอกเอาเทียนวางหัวเตียงก็เสร็จละ แป๊บนึงนะ เอาเทียนไหนดีอะ เราใช้เทียนพวกนี้เลยได้ไหม
ปักเลย
เอาเทียนเนี่ยนะ เทียนสีอะไรดีอะ
สีชมพู
สีชมพูอีกแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอาเทียนสีเขียวไปแล้วกัน เอาละ เทียนสีชมพูวาง 1 2 3 4 โอ้ นี่อย่างกับบูชาซาตานเลยตรงนี้ เทียนเยอะมาก เอาละนะ เรียบร้อยละ สวยงามพี่ฝน มาดูดิ
เข้าไปดูแล้วไง
เป็นไงมั่งอะ
สวยไง
สวยเลยใช่ไหม
ใช่
เอาละ ต่อไปเราก็ ไปดูกันข้างนอกแล้วกัน เดี๋ยวพาทัศนศึกษาข้างในก่อนนะ อันนี้จุดไฟได้ไหมเนี่ย นี่จุดไฟ สวยยัง
สวยงามมาก
เนี่ยจุดไฟแล้วนอนสบายเลย มีไฟหัวเตียงเห็นป่ะ เรียบร้อย สวยเลยเห็นไหม มีรูปภาพมีของนะ
สวยงามมาก
โอ้ สวยเลย
ไปดูข้างนอกกันดิไปดูข้างนอกมั่ง
มาดูข้างนอกกันดีกว่า โอ้โห
นี่บ่อน้ำบ่อน้ำ
ทำไมมันมืดจังเลย
เนี่ยไหมเห็นบ่อน้ำเปล่า มีปลานิโม่เห็นเปล่า
โอ้
ปลาหลายสี
โห
มีโต๊ะกินข้าวด้วย
โอ้โห สวย เดี๋ยว ข้างบนมีแมงมุมด้วย
เป็นไงมั่ง
โอ้ สวยเลยพี่ฝนเอาละ
เรียบร้อยสำเร็จ
สำเร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาชาวบ้านเข้าไปอยู่ก่อนนะ ชาวบ้านของเรานี่ ชาวบ้านที่จะอยู่บ้านหลังนี้ได้ก็คือ ชาวบ้านพวกนี้เท่านั้น ปล่อยแล้วนะ นี่ชาวบ้าน <laughs> ชาวบ้านนี่บ้านของพวกนาย อยู่กันไปเลยนะทุกคน
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะ นี่คือบ้านของพวกนายนะ เอาละวันนี้ก็คงแค่นี้แหละทุกคนนะ เราก็สร้างบ้านให้กับเหล่า creeper แล้วนะ เป็น creeper สายรุ้งเลยนะ สำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพี่เอกกับพี่ฝนด้วยนะจ๊ะ
บุยบุย
วันนี้เราไปก่อนนะ บุยบุย
ดูท่าทางอันนี้จะได้เป็นแสน
ไม่ถึงหรอก